อยากยิงแล้วนะ
เนี่ยเขาชะลออยู่เขารอเพื่อนเขารอเพื่อนเขารอเพื่อนรอเพื่อนแต่ถ้าถ้าอยู่ในระยะมึงก็ยิงเลย
อืม เอายังเอายัง
เอาเลย
เอายัง
มึงไปรอที่มึงรู้ใช่ไหมมึงต้องไปที่ไหน
ไอ้สัตว์ของมันตึงสัตว์ โอเค ได้ยินเปล่า
แต่ว่านายวางปืนลงก่อนดีกว่านะไทเลอร์ฉันได้ยินทุกอย่างแล้วนะ
มองทำไม มาจนได้สินะไอ้ชายว่าจะมีอะไรเหรอ
ไทเลอร์
อือ
ทำไมนายถึงรู้ว่าพวกเราจะขับไปตรงนั้น
จะไม่รู้เหรอเฮียจะไม่รู้เหรอไม่รู้ เบอร์เงินโอ้โห เฮ้ยมาคุยกันข้างในดีกว่ามั้งน้องชายคุยข้างนอกอะอากาศมันเย็นนะ
ถ้านายลดปืนฉันจะเข้าไปคุย
เฮ้ยไทเลอร์
อะไร
กูถามมึงตรงๆเลยนะไอ้เหี้ย
ฮะ
มึงเปล่าไอ้สัตว์ที่ฆ่าพ่อกูอะ
อยากรู้ไว้กูเป็นใครไอสัตว์ กูไม่บอก
โอเคโอเค
โอเคลดปืนแล้วใช่ไหม ไม่มีวุฒิโบเบ
อืมโอเค ว่าคุยกันได้หน่อยแต่มาหาเราเนี่ยมีอะไรอ่ะเพื่อน
อยากจะมาถาม
อืม
สารทุกข์สุขดิบสักนิดหนึ่ง
อืมอ๋อเหรอกินไก่ไหมล่ะ
พอดีก็แค่อยากจะรู้ว่าทำไมนายถึงเป็นแบบนี้ไทเลอร์
อืม
ทำไมนายถึงทำแบบนี้อะไทเลอร์
อืมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะใช่เป็นแบบไหนอ่ะ
แล้ว สิ่งสำคัญที่สุด
อืมอืมเอานี่ไปก่อนแล้วกัน
นายไปเอายาสีเขียวมาหยุดอย่าเข้ามาตรงนั้น
ไม่หยุดหรอกแน่ฉันแค่ให้ไก่นายกิน
ก็เดี๋ยวฉันก็ไปเข้าไปเอาแล้วกันี
ทั้งคนด อืม
นายเอายาสีเขียวนั้นมาได้ยังไง
บอกไม่ค่อยได้ยินเลยเขามาคุยใกล้ๆนะ
อืม เหรอเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะอืมไม่ค่อยได้ยินเลยว่ะอืม มาคุยใกล้หน่อยดิ อืม ไม่ใกล้หน่อยสิอีกนิดนึง เข้ามาอีกนิดนึง อืม
อืมประมาณนี้นะ
เข้ามาอีกนิดนึงสิ
โอเคไหม
ไม่ต้องกลัวหรอกนะมีแค่ไก่ อืม
ได้หรือยัง
ยัง อีกนิดเดียวอีกนิดนึงก็จะเหยียบขี้แล้ว
บอกว่าไปอยู่ตรงไกล
ตอบมาก่อน
ไม่อยู่ตรงไก่สิ
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปอีก
อีกนิดนึงก็จะเหยียบขี้แล้วนะ
เหี้ย
โอ้
หยิบไก่แล้ว
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว yes yes นายเหยียบขี้แล้วอ่ะ
โอ้ย นี่นายจะให้ฉันไปเก็บขี้เหรอเนี่ยไทเลอร์
เฮ้ยมันดีว่ะช็อต
ไม่ไหวเลย
ไม่หอ
เฮ้ยมันห่อว่ะ
มันคือขี้นายใช่ไหม
เอ้ยอยากรู้ว่าขี้ใคร กูไม่บอก
หามากเลยไทเลอร์
เหี้ยคนเหี้ย
ยันใหม่ดีสุด
ได้ งั้น แล้วจะเอาขี้วางไว้ข้างๆนะ
โอ้ได้เลย welcome
บอกว่ามือ ฉันจะเปื้อนหมดแล้วแหละเปื้อนสุดๆเลยตอนนี้เหมือนจะกินไก่นายไม่ได้ด้วย
welcome โอ้ได้เลยผม welcome อืมกินไก่ด้วย
โอเค ฉันอยากจะถามได้ไหมไทเลอร์
โอเค อืม
นายไปเอายารีเจเนซินนั้นมาจากไหน
อืม คืองี้นะเดี๋ยวนายชื่ออะไรนะ
คังอุน
อ๋อลังอุ่นเหรอ ลังอุ่น อืมกินไก่ป่ะ อืมอืมรสชาติดีอืม ถามอะไรนะจำไม่ได้
ไก่คงจะอร่อยมากสินะ ฉันอยากจะ
เออ
รู้สูตรมากกว่านี้อีกจังเลยแต่ค่อยวันหลังแล้วกัน
โอ้ โอ้ดีดี
นายทำไก่มากี่ปีแล้วไทเลอร์
โอ้ ไม่รู้อ่ะกินไก่ต่อ <laughs> ไม่บอก
แล้วว่าไก่นายน่าจะไปได้อีกนะ
อืม อืมไปไหนก็ไปได้แต่อย่าไปใกล้คนหลายใจก็พอ
อาจจะปรับสูตรอีกนิดหน่อย ก็อาจจะทำให้คนติดได้แล้วเหมือนที่บอกในห้องสมุด
โอ้อร่อย อ๋อเหรอ จริงเหรอ
อืมถูกต้อง
อืม น้องไงต่ออ่ะ อืม อืม
นายตอบฉันได้หรือยัง ว่าไอยาสีเขียวนายไปเอามาจากไหน
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอืมอืม
หึ
แหม เชิงเทียนก็สวยดีนะ อืม รู้หรือเปล่า อืมพระเจ้าตากอยู่วงเวียนใหญ่ กินไก่ กูไม่รู้กูไม่รู้
เหี้ยมุกเหี้ยเลย
กูต้องทำอะไรเนี่ยเฮียกูไม่เข้า
สัตว์
เรื่องสักที
The Ruler ทำอะไรนาย
อืมใครเหรอ
ด่าเลย ด่ารู้เลยเลยด่ารู้เลยเลย
หึ
เรื่องมันโง่
The Ruler ทำให้นายเป็นแบบนี้เหรอหึ
รู้เรื่องมันโง่ อืม you fucking idiot you fucking stupid you know what I mean fuck off เฮ้ยเดี๋ยวนะไก่ทอดฉันมันก็สวยดีเหมือนกันนี่หว่าแดกแม่ง
ฉันไม่รู้ว่า The Ruler ทำอะไรนายนะ
ของคนพิเศษเลยนะเนี่ย
แต่น่าจะมีบางอย่างที่ฉันอยากจะได้
โอ้อยากได้อะไรเหรอ
ก็
อืม
อาจจะเป็นเรื่องราวชีวิต ก่อนนายจะไปเจอ Ruler
เมื่อไหร่กูจะได้ยิงเขาวะ กูอยากยิงเขามากเลยนะกูอยากฆ่ามันวะ
<laughs> เหมือนว่าอ่ะอย่ายิงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาจบลงไง ถ้าเขาจบลงทำไงไอ้เหี้ยยิงเขาอะ
อืมมันจริงนะ
ไอ้ชิบหายตายหมดเลย
อืม
ตอนเด็กนายเป็นไงไทเลอร์
อะไรนะ
ถามดิเคยดู Breaking Bad
ตอนเด็กนายเป็นไงไทเลอร์
อืมตอนเด็กเป็นยังไงไม่สำคัญหรอกเอาเป็นว่านายเคยดู Breaking Bad ไหม
ทำไมล่ะ
เราไปต่อวะกูต้องเล่นที่อะไรเดี๋ยวมึงมึงชงนี้อะไรมาเนี่ย Breaking Bad เนี่ยนายรู้จัก Breaking Bad เหรอ อืม ชายคนหนึ่งที่ขายไก่ทอดเนี่ย
ก็ดูอยู่
แล้วคนคนนั้นเนี่ยนะคนคนนั้นเขาก็จะเป็นราชา
เขาชอบ
แห่งการขายไก่ทอด
ไปเลยใช่ปะ
เขาชอบพูดว่า say my name เนี่ยใช่ไหม
โอ้ฉันไม่ได้เอาอย่างเขาอ่ะฉันเอาอย่างอีกคนนึงอ่ะนายรู้จักกุสตาโวฟริงหรือเปล่า ฉันชอบเขามากเลยว่ะพี่ชาย
อืม
<sighs>
กุสตาเวอร์ฟิงค์เขาก็เริ่มจากไก่ทอดเหมือนกันนะ
ฉันชอบกินไก่ทอด มันร่วนซาก ทำให้ผิวหนังแสบ แล้วมันก็เข้าไปทุกที่ ไม่เหมือนเธอ คังอุน เธอทั้ง นิ่ม soft นุ่ม ฉันคิดถึงเธอทุกวันเลยนะ
มุกเหี้ยเลยเนี่ย
เหมือน นายจะวางระเบิดที่นี่ด้วยล่ะ
Star Wars ไอ้สัส อ๋ออ๋อ
หยาบ
ฉัน
อืม
ทรายมันหยาบ
เห็นอยู่ข้างๆนะ
ระเบิด ไม่ตายสิระเบิดที่ไหน
มึงถามดิเขามาเขามาทำอะไรเนี่ย
ระเบิด ระเบิดมันมีอยู่ทุกที่อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ว่าแต่นายทำอะไรนายมานี่ทำไม นายมาถามฉันเรื่องยาแค่นี้ฉันก็ตอบไปแล้วไง
แล้ว นายยิงเราทำไม
ซอ
นายลักพาตัวเราเรนทำไม หืม
เฮ้ยนายมากล่าวหาฉันอย่างนี้ได้ยังไงวะฉันจะไปทำอย่างนั้นทำไมวะนายมีหลักฐานหรือเปล่าไม่ได้ทำ
เราเรนบอกฉันหมดแล้ว
อุ้ยล้อเล่นเหรอ ไม่ไม่ใช่เขาโกหกพวกนายฉัน ฉันไม่ทำอะไรเลยฉันขายไก่ทอดเฉยๆแค่นั้นเอง
อืม คงจะเป็นไก่ที่ดีนะ
อืม กูไปเรื่อย
ที่นายชอบกินอยู่แบบนี้เนี่ย
พูดพูดเรื่องที่ไปดักยิงมาเลย
อืมพูดอะไรวะ อืมจะกูพูดอะไรเนี่ย
ฉันอยากจะลองชิมสูตรมากกว่านี้จัง
ข้อมูล ข้อมูลจากข้อมูลจากเด็กข้อมูลจากเด็ก
ถ้าอยากจะยอม
อืม
กินไก่มากกว่านี้ก็ได้ถ้านายยอมบอกอะไรสักอย่างมา
ฉันคิดว่านะ ในกลุ่มพวกนายอาจจะมีสายหรืออาจจะมีหนอนบางอย่างอยู่ก็ได้ฉันจะไปรู้ได้ไหนนายพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย ในกลุ่มพวกนายอาจจะมีสายอยู่ก็ได้พวกหวะจะไปรู้อะไรฉันแค่ไทเลอร์ฉันแค่ไทเลอร์
อืม สายอะไร
ในกลุ่มพวกนายนั่นแหละอาจจะมีคนที่คิดอะไรไม่ดีกับนายหรือเปล่าฉันจะไปรู้อะไรอะ
ฉันทำงานกับพวกเขามาหลายปีไม่มีหรอกนะสายน่ะ
อืม อืม
มึงมึงบอกดิว่าลอเรนนี่เหมือนพ่อของเขาจริงๆเลย
ล้อเล่นนี่มันเหมือนพ่อของฉันจริงๆเลย พูดถูกใช่ไหม
เขาเหมือนตรงไหน
ไม่ไม่พ่อเขาไม่ใช่พ่อมึง
อืม
นิสัยเหรอ
เขาไหนวะสัตว์
หน้าตา
พ่อเขาที่เป็นสสไง
หรือ
อ๋อ
รสนิยม
สสตัวร้ายอ่ะ
อ๋อฉันคิดอะไรออกแล้วฉันจำผิดลอเรนเหมือนพ่อเขาเลยอ่ะพ่อเขาที่เป็นสสอ่ะใครออกมาลืม
นายรู้จักด้วยเหรอเนี่ย
เขาเคย
โอ้
แล้วก็ไม่ธรรมดา
มาหาเสียงที่เนี่ย
ฉันเคยมาหาเสียงที่นี่อะ
แต่นายมองปุ๊บก็รู้เลยแหละว่ารอเลนเขาเป็นลูกเขานะ
ก็ฉันสนิทกับพ่อเขา
ใช่ แค่เดี๋ยวพ่อเขาไง
สนิทเหรอ
เพื่อนซีเพื่อนซี
เพื่อนซีเพื่อนซีระดับ ซี อี โอ อืม
อืม
อืมบอกอะไรให้นะ
แล้ว
เวลาชงชา
ว่า
อย่ากินชาน้ำแรก ไม่มีใครกินชาน้ำแรกหรอกเว้ย
ก็ชาน้ำแรกมันเอาไว้
ฉันฉันกับพ่อโรเรนเราก็เหมือนหุ้นส่วนกันฉันขอสามสิบเปอร์เซ็นต์ฉันจะคุมเทค
เปิดตัวเฉยๆ เราต้องกินชาน้ำสอง แต่ถ้าคนที่กินชาน้ำสามคือคนที่ได้อร่อย
เอางี้เลยเหรอ
ฉันฉันจะคุมสามสิบเปอร์เซ็นต์ฉันจะคุมร้านไก่ทอดให้
ที่สุด ได้รู้ไหม
เฮียอะไรเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเชื่อกู
ฉัน ฉันกับรอเรนเนี่ยก็เหมือนหุ้นส่วนกัน ฉันให้รอเรนสามสิบเปอร์เซ็นต์ให้เขาคุมหุ้นส่วนไก่ทอด
อืม
เฮียอะไรของมึงวะโจ
นายมีหุ้นส่วนกับเขาด้วยเหรอหึ
มุก
ล้อเล่นนะนะจะไปเป็นหุ้นส่วนไก่ทอดทั้งที่พ่อเขาเป็นสสนะ
ไปเรื่อยเหี้ยไม่รู้ไม่พูดเลยเหมือนกัน
ไอ้สัตว์เอาเลยไหมเนี่ย กูยิงเลยไหม
แล้วอยากจะถามอะไรอีก
ไม่อยากถามอะไรอีกเนี่ยมันแค่นี้เหรอฉันไม่รู้เรื่องอะไรก็บอกไปแล้ว
ไม่ เพราะว่านายฉลาดพอที่จะรู้
ฉันไม่รู้ฉันจะไปรู้อะไร เออ
เกี่ยวกับ The Ruler นะที่นายบอกว่ามันเหี้ยนะทำไมนายถึงบอกมันเหี้ย
อืม โอ้ยเอาไงดีว่าตรงนี้
ลองไปถามลอเรนดูดิ
ลองไปถามรอเรนดูดิกูรู้
ก็พอเขาไปสอสอนี่เขารู้จักกันสนิทอยู่แล้วนี่
เราเรียนรู้เหรอเกี่ยวกับ The Ruler นะ
เออพ่อเป็นสส เขารู้อยู่แล้ว ถามเขา
ก็เราอยากจะเจอพ่อเขาเหมือนกัน แต่เขาเป็นแค่ลูกเขาไม่รู้อะไรลึกเท่าไหร่เขาไม่ค่อยรู้เรื่องพ่อที่ทำเท่าไหร่
อืม เอาเหรออ๋อจริงเหรอ
หรือว่านายเคยไปบ้านเขาไหม
อ๋อจริงเหรอจริงเหรอไปบ้านด้วยเหรอจะไปทำไม
อืม ไม่ไม่หมายถึงว่า นายเคยบ้านไป ไปบ้านเขาหรือเปล่า
เขาลินชาน้ำแรกให้ฉันฉันเลยบอกโง่ฉันเดินออกมา
เขาเลี้ยงชาน้ำแรกฉันฉันเลยบอกเขาว่าโง่แล้วฉันก็เดินออกมา คนไรโง่ชิบหาย ใครเขากินชาน้ำแรกกันวะ แม่ง เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ก็ถูกเขาก็กินชาน้ำแร่กัน
มุกมุก
ไม่มีใครกินหรอกนะ
มุกอะไรของมึงวะ
อ้าวโอเคโอเค
อืม บอกแล้วไม่รู้
ทำไมนายเป็นอย่างนี้อยู่ตรงสะพานล่ะ
อืมสภาเนี่ย คนไหนอ่ะ
นายน่ะฉันเห็นนายยืนอยู่ตรงสะพาน ยิงล้อรถของคิมรูจีแตกไป
อืม อ๋อเอางี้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  เอ่อนายเชื่อว่าพระเจ้าของนายอยู่ทุกที่หรือเปล่า
พระเจ้าอยู่รอบตัวเสมอ
เออ ใช่ก็ตามนั้นไง ก็ตามนั้นไง
จะบอกว่าจะบอกว่านายอยู่ทุกที่เหรอ
ก็ตามนั้นไงก็ตามนั้นไงจะเอาอะไรอีก
มึงมึงเห็นคนจีนด้านหลังมึงไหมด้านหน้ามึงไหมคนจีนตัวเล็กอะมึงเห็นปะ
นายเกิดที่นี่ใช่ไหม
เวียนอยู่เวียนอยู่
มันทำเหี้ยอะไร
เขายืนทำเหี้ยอะไรตรงนั้น
ที่แห่งนี้ความทรงจำ
ไอ้เหี้ยมาไงวะไอ้สัตว์
โบสถ์
มาไงวะอืม
ไอ้เหี้ยคนจีน
ทำไม
อืม
นายยิงเสร็จแล้วนายถึงมาอยู่ที่นี่หึ
โอ้ยฉันตอบคำถามไปแล้ว นายจะเอาอะไรอีก หุ้นสิบห้าเปอร์เซ็นต์ฉันก็ให้ นายจะเอาเท่าไหร่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะ กูพูดไปเรื่อยแล้วเนี่ย
ก็
ก็ตัวละครมึงพูดไปเรื่อยแล้วนี่
ก็จะให้เท่าไหร่ก็บอกแล้วกัน
อันไหนความจริงความเท็จไม่มีใครรู้หรอก
อืม โอ้ย มึง
ไม่ต้องการเยอะหรอก
มึงมันมึงสั่งแล้วกันว่ากูทำอะไร กูโอเค
ขอบคุณเด็กคนนั้นแล้วกันที่ให้พิกัดที่ฉันมา
แต่งตัวดูดีนะ
งั้นก็ขอบคุณเด็กคนนั้นแล้วกันที่ให้พิกัดฉันมา
ว่าพวกนายเจอไปขี่รถเล่นกันแล้วผ่านทางสะพาน
แล้วก็พวกนั้นรู้ว่าพวกนายขี่รถ เล่นกันแล้วก็จะผ่านทางสะพานน่ะ เออต้องขอบคุณเด็กคนนั้นนะ แต่เด็กคนไหนฉันไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่า
เขาไม่บอกชื่อเหรอ
ขอบคุณเขาแล้วกัน อ้าวเขาชื่อเขามีชื่อนะเขามีชื่ออยู่ เขามีชื่ออยู่เขาเป็นคนตัวสีฟ้าฟ้าเขามีกระเป๋าหน้าท้องด้วยวะ
โอ้โดเรมอนเป็นสายสินะ
เหี้ยกูพูดเหี้ยอะไรลงไปเนี่ย
โคนันต่างหาก
ไม่ใช่โคนันต่างหากเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยมันยาวอ่อนใช่ไหม
โอเคสรุปว่า นายไม่เกี่ยวอะไรกับ
ปัญญาอ่อนเกินไป
Ruler ใช่ไหม ยาสีเขียวนั่น
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเลยจะบอกว่าฉันขายไก่ทอด
แล้ว แล้วนายได้ยิง พ่อใหญ่หรือเปล่า
เฮ้ยหนี
ใหญ่
ได้ ได้ฉันจะบอก
ใช่พ่อใหญ่ฝั่ง
มันคือว่าไม่บอก
Homeless กับพ่อใหญ่ฝั่งเราเนี่ย
ได้ได้ได้ ได้เอางี้
Outlaws เนี่ย
เอางี้คังมุนฉันจะบอก แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เออรอแป๊บหนึ่ง
พอจะนึกอะไรออกใช่ไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอืมแป๊บหนึ่ง ฉันจะบอกฉันบอกแป๊บหนึ่งอืมไม่บอก เฮ้ยเหนื่อยว่ะเหี้ยเอาเอาเลยไหม
อืม
ขยับมาอีกสักนิด
เอาเลยไหม
นายเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยนะไทเลอร์
นึงไม่ได้หรือไง
อืมเอางี้มาคุยกันใกล้ๆดีกว่าคุยไกลๆอ่ะ มันฟังไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ มาคุยกันใกล้ๆดีกว่า
ได้ยินตลอด
มันไม่ได้ยิน
ฉันจะไม่เข้าไปใกล้กว่านี้หรอกนะฉันรู้ว่านายมีปืน
อื ม โอ้ไม่ต้องห่วง
นายจะชักมายิงฉันเมื่อไหร่ก็ได้แต่ตอนนี้ฉันมาเปิดอกคุยเต็มที่
ระยะนั้นกูก็ยิงโดนบอกไว้
อืมเอางี้เอางี้
เหมือนเพื่อนๆคุยกัน
ระยะนั้นนะฉันก็ยิงโดน
ถูกต้องนายก็ยิงโดนตรงนี้
อืม ใช
แม่นแน่น่อนเชื่อ
เอางี้เอางี้ เอ่อ เห็นกระบอกนี้ไหมนี่ ไม่มีปืนแล้ว
ไม่เอามาจากไหนกระบอกนั้น
อืม โอ้ย นายดูเคยดูหนังเรื่อง กันคอนหรือเปล่า ไม่ใช่
คน
ไม่ใช่เรื่องนั้นไอ้ลืมมันไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องไหนวะลืม
ไม่เคย
อืมนายเคยดูซอลกูดแมนหรือเปล่า
ดูไปบางตอน
โอ้ดีมากดูตอนจบนะสนุกมากเลย แต่ไม่ต้องไม่ต้องถามอะไรถ้าเออไม่จะถามอะไรเยอะแยะแล้ว ไม่ต้องถามเดินเข้ามาเลย ไม่ต้องกลัวคุยไกลๆมองไม่ค่อยเห็นสายตาฉันสั้นนะ ไม่ใกล้
เพื่อนเพื่อนด้านหลังน่าจะเมื่อยนะให้เขาไปนั่ง
เข้าไปแค่
เออ
เก้าอี้หน่อยไหม
บล็อกเดียวก็พอ
เอ้ยอย่าอันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าได้ได้
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
แค่นี้ไม่ใกล้กว่านี้แล้วไทเลอร์
โอ้ไกลเกินไกลเหลือเกินเดี๋ยวเราจะถามอะไรอีกเนี่ย
เราอยากถามอะไรอีก
อืมฉันขอเดินเข้าไปใกล้ได้ไหมไม่ต้องถอยไม่ต้องกลัวอะไรขนาดนั้นเพื่อนกันเองไม่มีปืนแล้ว
ก็นาย
มาใกล้ๆอะไรไกลๆมาใกล้
อืม ระยะนี้คือดีที่สุดไทเลอร์ต่างคนต่างดีที่สุด
ๆไม่ดี ไม่ดีไม่ดี
แล้วถ้าฉันมีปืนด้วยล่ะ
อ๋อ
หืม
นาย
อืม
นายเคยดูไดฮาร์ดหรือเปล่าอ่ะอืม
ใจแลกใจ
ตอนจบ Die Hard น่ะเข้าปัตเตอร์ ไปปิด ปืนไว้ข้างหลังไงเขาแปะปัตเตอร์ที่ปืนแล้วก็แปะหลังตัวเองเอาไว้ฉันอาจจะทำแบบ Die Hard ก็ได้ฉันจะหยิบปืนมาจากหลังฉันมายิงแกก็ได้แต่ฉันไม่ทำเพราะฉันไม่มี หันหลังให้ดูเลยมันมีที่ไหนใช่ไหม ไม่มีปืน มีแต่ขี้ <laughs> มาเถอะนะ
อืม นายขี้ก่อนมานี่ด้วย
อยากยิงแม่งแล้วว่าเฮ้ย
หรือนายขี้ที่นี่
อยากยิงแม่งแล้วว่ะ ยิงแม่งแล้วเว้ย ไม่ใกล้นะ ไม่กลัวนะไม่ใกล้มากินไก่ทอดกันมามามาเนี่ย ไก่ทอดเนี่ย
แค่นี้แหละไทเลอร์ไม่ใกล้กว่านี้แล้ว
เออมากินไก่ทอดเร็ว มามาไก่ทอด
ไม่
แล้วนายต้องการอะไรจากฉัน
มามาไก่ทอด แล้วนายต้องการอะไรอีกฉันอีกนะฉันบอกไปหมดแล้วอ่ะไม่มีอะไรแล้ว
คือนายจะบอกว่าให้ไปถามรอเลนทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ
ด่า Ruler เลย
อืม
แม่งเซ็งเข่ง
เรเรอร์เรเรอร์เบ่งสังเคิง
กูแค่หลอกใช้มันเพื่อเอาอาวุธมาทำตามอำเภอใจที่กูต้องการ
เออ
ฉันแค่อยากจะรู้ ว่านายได้ยาสีเขียวนั่นมายังไง
Ruler แม่งเสียงเครงฉันแค่หลอกใช้มัน เพื่อทำตามสิ่งที่ฉันอยากทำแค่นั้นเอง นี่คือสิ่งที่อยากได้ยินหรือเปล่าวะ
ใช่แล้ว Ruler มาเจอนายได้ยังไง
โอ้ยนายมีเวลาสักสองสามชั่วโมงไหมเพื่อน เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังแบบทิกแท็กโทเลยเว้ยเพื่อน
จะกี่ชั่วโมงก็ได้ฉันคุยได้ตลอด
มันอยู่ทุกที่บอกเลยแบบนั้น
เอางี้ เอางี้เพื่อน มันเหมือนกับ มันมีอยู่ทุกที่ นายรู้จักพระเจ้าป่ะ เอาเป็นว่าพระเจ้าอยู่ทุกที่ฉันใด Ruler มันก็อยู่ทุกที่แบบนั้นแหละ โอเค โอเค ตามนั้นเลย
นายลองใช้อะไร Ruler
โอเคเลย Ruler ให้มันแดกไก่ทอดไง ให้มันแดกไก่ทอดอ่ะ แกะไก่ทอดอ่ะ มีอะไรหรอกมึงคิดมาก ก็มากูบอกไปหมดแล้วไง จะเอาอะไรอีก
ไม่แล้ว Ruler ให้ยาเขียวๆนั่นนายมาเฉยๆเลยเหรอ
ไม่รู้ ฉันไม่รู้ ไปถามโลกเล่นเอาเอง ฉันไม่รู้
โอเคไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่อยากจะถามอะไรเยอะแล้ว
คนคนของ คนของนายรู้แก่ใจอยู่แล้วว่า
นะ
อ่า
มัน Ruler คือใคร
เอางี้
เราไม่ไม่อยากจะ
เอางี้เอางุนเอ้ย คนของนายรู้อยู่แล้ว ว่า Ruler คืออะไรคือใคร ไปถามพวกมันเองดิ กูอะแค่คนทำมาหากิน กูแค่อยากหาเงินกินข้าว กูแค่นี้ โอเค โอเค my friend แค่นี้พอ
อ่าโอเคโอเคโอเค
กูแค่นี้
แต่
กลุ่ม กลุ่มพวกนายคนของพวกนายคนคนนั้นในกลุ่มพวกนายรู้อยู่แล้ว
อืม
โอเค กลุ่มพวกนาย คนของพวกนาย มันรู้อยู่แล้ว มึงก็ถามไทเลอร์เนี่ยนะ มึงว่าไทเลอร์รู้ กูบอกแล้วใช่ไหมว่ากลุ่มพวกมึงอ่ะแม่งมีหนอน เหี้ย เฮ้ยกินไก่ทอดแบบ <laughs> เฮ้ยไก่ทอดแม่งแก้เครียดว่ะ ไก่ทอดเพื่อน
ถามถามนี่ว่าแล้วพวกนายตั้งใจจะทำอะไรกับ The Ruler ล่ะ
โอเคคนทำมาหากิน
เอางี้ฮัง
ไม่รู้เรื่องอะไร
ฮังุนเอ้ย เมื่อนายรู้แล้วเนี่ย นายตั้งใจจะทำยังไงกับ Ruler เหรอ
ถ้าถามว่าตั้งใจจะทำไง Ruler ล่ะ
เออ
ทำไมล่ะ
แค่ถาม
แค่ถามตอบ answer me please student sit down good lab รักอยู่จุ๊บจุ๊บ ถามก็ตอบ
ก็แค่อยากจะรู้ว่า ใครเป็นคนฆ่าทั้งสอง
ไอ้ Ruler ทำ
บอกแล้ว ไปถามกันเอง
แล้วก็แค่จะอยากจะ แก้แค้น Ruler แค่นั้นเอง
โอ้ งั้นนายถามผิดคนแล้วเพื่อน ถามผิดคนแล้ว
ถามคนของนายนั่นแหละเขารู้ดีรู้ดีกว่าฉันอีก
เขาเนี่ย รู้ดีกว่าฉัน คนของพวกนายเขารู้ดีกว่าฉัน ไม่ต้องถามฉันถามว่าฉันทำไม มึงบ้าหรือเปล่าชายเออมึงบ้าหรือเปล่ามึงเป็นอะไรเนี่ยมันไขควงซากุไรรีโมทเอ แว่น ไม้จิ้มฟัน กูไม่รู้ มึงเป็นไรชาย กูไม่รู้
อืมคุยกับนายนี่มันสนุกมากเลยนะไทเลอร์
โอ้
ถ้าอยากจะคุยอย่างนี้อีกนานๆอย่างเลย
ย โอ้ยเหมือนกันเลยเพื่อน
ถ้าเราเป็นเพื่อนกันเราคงจะเป็นเพื่อนสนิทกันไปแล้ว
งั้นขยับมาให้ไกลชิด
เขาเรา งั้นลองขยับมาใกล้ชิดกันซะหน่อยไหมล่ะจะได้ใกล้ชิดกันอีก
ไม่ดี
โอ้ไม่ห่วงฉันกินไก่เลยฉันไม่สนใจนายหรอกนายมันไม่มีข้าวอ่ะฉันกินไก่อย่างนี้ดีกว่า พูดไทยพอพูดอังกฤษพอเลย
แต่แต่ถ้านายกินไก่ทอดชิ้นตรงหน้านายฉันอาจจะอยากเป็นเพื่อนกับนายก็ได้
นายมีไก่แต่ฉันมีขนมปัง
โอ้ขนมปังคังคุณด้วย ถ้านายหยิบไก่ทอดชิ้นนั้นมาเนี่ยฉันอาจจะอยากเป็นเพื่อนกับนายก็ได้
แล้วค่อยเป็นเพื่อนหลังจากนี้ก็ได้
โอเค we have a deal โอเค กูต้องเล่นอะไรต่อ
โอเคงั้น เราจะมาถาม
โอเค
แค่นี้
โอเค
แล้วฉันก็จะไปแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งไป ไก่อยู่ข้างล่างกินดิ
นะเออไม่
มีอะไรหรอกกินไม่งั้นไม่ออก
ฉันกินไปเยอะแล้วไก่ของนายน่ะฉันกินเยอะมาก
มึงกินไม่กินไม่กินกูไม่ให้ออก นับหนึ่ง แดกเข้าไป เฮ้ย my friend นายกินไก่แล้วว่ะ
เป็น
จบเลยไหม
ลาคำถามคำถามสุดท้ายเอาเลย
งั้นเราเป็นเพื่อนได้ใช่ไหม
ได้ เอางี้ฮังวุนด้วย ตอนนี้นายรู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือน
มัน
เฮีย
สำคัญหรอว่ามันรู้สึกยังไง เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าด้วย อย่า อย่าด้วย
มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อย่าด้วยอย่าเข้ามาเว้ย
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
อย่า
เหี้ยอะไรสัตว์
ทำเหี้ยอะไร
อย่าเข้ามา
สองหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้าเดี๋ยว ข้างข้าง
ไปดู
ยิงตัวเองตายโง่เหี้ยเลยนะแล้วคังวุนอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งดูก่อนมันตายจริงใช่ไหม พวกเรา
ตายใช่ไหม
เคลียร์ระเบิดก่อน
ทีนี้ตายตายไม่ดับด้วย
จะดำเลยไหมจะดำเลย
จอดำเลย
เขาตายจริง
โคตรบ้ามันยิงตัวตาย
เขาตายจริง
ขอบคุณนะครับทุกท่าน
ตายจริงใช่ไหม